วันธนีเอิงอารีคุณกมลลักษณ์นาประกายคุณพงษ์นรินทร์คุณสมฤดีธงชัยเจริญสิริ
จบ
ทนายสมเกียรติโรจนะวรกมล
จบแล้ว
นายชัยพลคุณชัยพลหรือลุงพลนางสมพรป้าแตน แล้วก็คุณปรีชาวิดีสาอันนี้เป็นกฐินสามัคคีทั้งเก้าสาย
สวัสดีนะคะ ทั้งสี่ท่านนะคะ
ตอนนี้ทางคณะที่
ห้าสิบห้าแล้วนะคะห้าสิบห้าแล้ว
ชาวบ้านน้อง บ้านโคสูง ของเราที่ไปตั้งต้นแห่ขบวนมาจากบ้านโคสูงก็เข้ามาถึงยัง วัดถ้ำพระผาป่องของเราเรียบร้อย ก็ขอเชิญเข้ามาด้านในนะขอเชิญเข้ามาด้านในส่วนท่านเจ้าภาพที่ได้อ่านรายนามไปแล้ว ก็ขอเชิญให้ได้นั่งเก้าอี้ ส่วนท่านประธานนะประธานใหญ่คุณสมบูรณ์คุณทิพรัตน์อึงอารีอ่า มาถึงหรือยัง ช่วยสาธุสาธุช่วยดูแลด้วย ส่วน เอฟ ซี นะแฟนคลับของลุงพลป้าแตนตอนนี้ เต็มพื้นที่ของศาลาวัดถ้ำพระผาป่องของเรา
สวัสดีหนูนา
วันนี้มีถ่ายทอดสดออนไลน์ทั่วโลกนะทั่วโลกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแล้วก็ให้เพื่อนๆของเราญาติของเราที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในภูมิภาคของประเทศไทยหรือว่าไม่ได้มีโอกาสมาร่วมงานบุญด้วยกันในวันนี้ให้ได้อนุโมทนาบุญกับเราด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้คนอื่นๆได้รู้กิจกรรมบุญของเราด้วย
อุ้ยกล้องหมุน
อ่าใครที่รู้จักท่านเจ้าภาพทั้งเก้าท่านสิบท่านนี้
เข้าวัดแล้วนะคะ
ก็ช่วยดูแลด้วยกันแล้วกันให้นั่งอย่างที่นั่งรับรองที่ทางบ้านได้จัดไว้ให้ ก็แล้วเดี๋ยวตอน
โอ้อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าวัว
ตอน
วัวเกวียนเนาะ
เราจะเริ่มพิธีจึงจะมีการจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็ไหว้พระรับศีล
ได้
ตอนนั้นจึงจะเข้าสู่พิธีการถวายผ้ากฐินกัน
ทำคลิปก็ต้องพูดสิคะไม่พูดมันก็เงียบ
ท่านที่อยู่ด้านนอกนะก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าข้างในเนี่ยจะเต็มแล้วนะต้องขออภัยพื้นที่จำกัดตอนนี้ข้างในไม่จะเต็ม
ก็ต้องพูดไปด้วยบรรยายไปด้วย
ไม่เฉพาะท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานเท่านั้นแฟนคลับของคุณลุงพลคุณป้าแตน
มานั่ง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 
ก็มาด้วย รวมถึงยูทูบเบอร์
มาพี่นกนั่งตรงนี้ นั่งข้างหน้าบ่ ถ้าไปนั่งข้างหน้าก็ได้
ที่ผมนั่งแล้วผมยังโดนเลย
อ๋อนั่งไม่ได้เหรอ
ใช่เขาขั้นไอ้ตรงนี้ให้แขก
อ๋อ
ตรงนี้ให้เขาให้แขก
ไม่ไม่เราไปนั่งข้างหน้าอีกก็ได้
ก็ได้ ถ้าเราจะใช้สัญญาณเน็ตของวัดอะเขาบอกว่าแปดแปดแปดเก้าเก้าเก้าทำยังไง
อ่าวันนี้ออกสื่อนะเราไม่ต้องไป
มันไม่มันหมุนบ่อยมากเลยของพี่เจน
ให้ช่องห้าช่องเก้าช่องสามมาทำ
ของแม่ดาก็หมุนอยู่ประจำ
เนาะเหมือนเหมือนกันใช่ไหม
รายการ
เหมือน
วันนี้ยูทูบเบอร์เห็นบอกว่า
ไม่ได้
ใหญ่ที่สุดมากที่สุดในประเทศไทยรวมกันที่วัดถ้ำพระผาป่องแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะติดตามรายการสดๆตอนนี้เลย
เอานั่งนั่ง
ต้องขอขอบคุณ
อืม